นี่ครับ ผมอยู่ใน ช่องเยวเรซซิ่งนะครับ
สวัสดีครับทุกคนในพบกับช่องโยเลยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวน้ำยา น้ำยา กำจัดสนิมตัวนี้ครับนี่ เป็นน้ำยากันจัดสนิมของ อะไรไม่รู้ครับนี่ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำการล้างรถให้ทุกคนดูนะครับโดยใช้อันนี้ ก็ ราคา เก้าสิบสามบาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะทุกคน ขั้นแรกขั้น <laughs> ขั้นแรกเราก็จะถอดกากก่อนนะครับทุกคน ขั้นแรกก็ต้องถอดกากก่อนนะครับถ้าไม่ถอดมันก็จะ
ไม่ออกคือ
นี่ครับดู ดูทุกคน โคตรแบบ อยากจะให้ทุกคนดูข้างในมากเลยนะทุกคน ก็คือ โคตรสกปรกอะครับ
โอ้พี่เติ้ล
โคตรสกปรกอะครับทุกคน
โคตรสกปรกเลยพี่โอ้โห
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยนะทุกคนว่าเป็นยังไง ดูครับนี่ดูดู ดูภายในครับดู โคตรสกปรกเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะมาล้างคันนี้ทุกคนดูนะครับนี่ ผมให้ดูคราบชัดๆเลยนะครับนี่นี่ นี่คราบสกปรกนะครับนี่ คราบเครื่องก็จะมาขัดให้ทุกคนดูด้วยนะครับก็ รอติดตามชมต่อไปเลยนะครับตอนนี้ก็ เป็นผอมนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวไปดู ต่อเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ต่อไปเราจะถอดตรงนี้ครับนี่ เพื่อล้างตัวข้างในนี้ครับนี่ตัวข้างในตรงนี้ครับก็ไปรอดูเลยนะครับนี่ นี่ดูถอดได้แล้วนะครับทุกคนนี่ถอดได้แล้วนะ อืมนี่ตอนนี้ก็จะออกมาแล้วนะครับทุกคนนี่ ให้ดูภายในครับโอ้ย สนิมเตอะเลยนะทุกคนดูอือหือ ไม่ได้โม้ อันนึงนะทุกคน นี่
ไม่ได้โม้นะ
อันนี้ก็เป็น ลูก ลูกลูก <laughs> ลูกกระจอกผมนะเลยอันนี้คือลูกกระจอกผมนะ อืมลูกกระจอกที่โรงเรียน ดูครับดูภายใน อือหือสกปรกมากเลยนะทุกคน นี่ลูกกระจอกของเราก็จะ ถอดกาบต่อไปนะครับ มาดูลูกกระจอกผมถอดนะทุกคนดู นี่ใช้ประแจด้วย ดูหน้าตาเขานะครับ <laughs> ได้ไหมได้ไหม
ผมถือให้
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตากล้องชั่วคราวนะครับ ใช่ อย่าอย่าเอามือบังกล้องนะ ก็เราก็ต้องรอตะกล้องของเรา ถอดเสร็จนะทุกคน เราก็ต้องรอตะกล้องของเราถอดเสร็จแล้วก็ มา ใช้เป็นน้ำยาตัว ตัวนี้ครับนี่ เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
เป็นน้ำยาตัวนี้ครับทุกคนก็เป็นน้ำยากำจัดสนิมนะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมา ฉีดให้ตรงนี้แล้วนี่นี่ฉีดตรงนี้นะครับนี่ คนดูครับนี่ นี่ครับฉีดไปเลยครับนี่ ครับดูเดี๋ยวผมขอเปิดบอกกันนะทุกคน ไปนี่ไปนี่ไปนี่ เดี๋ยวผมขอเปิดบอกก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไม่ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะฉีดให้ ทั่ว รถเลยนะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ ในซอกตรงนี้ก็ฉีดไปด้วยนะครับนี่ นี่ ฉีดให้ทั่วคันเลยนะครับดู อืม ฉีดให้ทั่วๆไปเลยครับนี่ มันจะได้สะอาดสะอาดครับ อืม ฉีดไปเลยครับทุกคน ก็น้ำยาเป็นน้ำยาขวดน้อย กลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงครับ ต้องขอใส่แม่นะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมไหมนะครับก็ ฟังฟังไปเถอะนะครับทุกคน อืม ก็ สนิมหลุดไม่หลุดก็อุ๊ย มารอดูนะทุกคน อืม เราไปรอดูเลยครับนี่ ตรงนี้จะเป็นสนิมแบบคราบหนักมากเลยนะครับนี่ นี่จะเป็นคราบหนักมากเลยครับเดี๋ยวเราฉีดเข้าไปเลยนะครับนี่ อืม ต่อไปมาดูฝั่งนี้กันนะครับทุกคน อืมส่วน เอิมส่วนลูกกระจอกของผมก็ จะทำหน้าที่ ล้างกาบครับล้างให้สะอาดเลย อืมแล้วเราก็ นี่ ก็ฉีดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ ไปครับอืม กินค่อนข้างเหม็น ฉุนด้วยนะทุกคนแต่ก่อนถือกล่องดีๆสิ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะมา ฉีดน้ำดันแรง ฉีดน้ำก๊อกนะ เฮ้ยสุดเราก็ฉีดไปเลยครับนี่ ฉีดไปเลยครับ โอ้โห
อู้ออกโคตรเยอะเลยพี่
เดี๋ยวก็จะมาดูครับว่าจะออกขนาดไหนนะครับ อืม เตินอ๋อใส่ไปเติน
เนี่ย มันมองเห็นไม่ค่อยชัดมันมืด
มาดูดูครับ นี่ก็ไปขอไปใกล้ๆขอไปใกล้ๆครับก็ขออภัยใน
เสียง
ก็ตอนนี้ เราทำการ ฉีดล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาไปอีกรอบนึงนะทุกคน นี่ก็ อู้ อู้ออกจริงครับทุกคนมาดู คนมาดูครับนี่เปรียบเทียบกับตอนแรกได้เลยนะครับทุกคนดู โอ้โห ออกของจริงครับทุกคน น้ำยาอะไรไม่รู้ แต่ว่าได้ผลดีจริงครับทุกคน เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราขัดทีหลังครับ เดี๋ยวเราจะเอามาขัดทีหลังครับ เราล้างกันครับทุกคน ล้างหลายๆรอบไปเลย พอดีของดีมีมาส่ง ตะกล้องระวังตะกล้องเปียก ดูครับทุกคนฝั่งนี้โคตรสะอาดเลยครับทุกคน นี่มาดูใกล้ๆตะกล้องมาดูใกล้ๆ โคตรสะอาด ก็เดี๋ยวผมจะขอ ตั้งกล้องให้ทุกคนดูนะทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ
เนี่ยครับทุกคน ตรงนี้ออกไปเยอะมากนะครับ
มันเป็นอย่างเดียวเนี่ย